สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะใน EP ที่ 2 ค่ะ
ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่าผู้กำหนดนโยบายด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาเลือกยาหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้าชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆยังไงต้องใช้เกณฑ์อะไรบ้างหรือว่าต้องผ่านขั้นตอนไหนบ้าง
เท่าที่ทราบมานะคะ เราจะต้องทำงานวิจัยค่ะ เพื่อประเมินว่ามาตรการหรือว่าเทคโนโลยีนะมีความคุ้มค่าในบริบทประเทศไทยใช่ไหมคะ
แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในด้านนี้เนาะหรือว่าสนใจในด้านนี้เนี่ยก็สามารถสมัครเข้ากับคอร์ส EE in Policy ของพวกเราได้ค่ะก็จะมีอาจารย์ระดับแนวหน้าของประเทศเนี่ยอย่างคุณหมอสุวิทย์หรือว่าคุณหมอวิโรจน์ค่ะมาแชร์ประสบการณ์อย่างเต็มอิ่มเลย
นอกจากนี้นะคะเรายังมี H Talk ค่ะ ซึ่งจะเป็นเวที Talk ที่เราจัดที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ โดยเรานะคะจะรวบรวมเหล่าวิทยากรที่มากทั้งประสบการณ์และความสามารถมากถึง 9 ท่านเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นคุณหมอวรศักดิ์ค่ะ ที่เป็นผู้ริเริ่มตั้งคำถามว่าการประเมินความคุ้มค่าแบบดั้งเดิมเหมาะสมกับเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่หรือไม่ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะมีอาจารย์กุลจิราค่ะเปรียบเสมือนนายหน้าเนาะที่อยู่ในคณะทำงานบัญชียาหลักแห่งชาติค่ะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังด้วย
นี่แค่ส่วนหนึ่งของบรรดาผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีเวิร์กช็อปนะคะ ที่จะให้ทุกท่านได้ทั้งมุมมองของผู้กำหนดนโยบายและผู้ที่ทำงานเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังเปิดเวทีดีเบตค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับการทำงาน การประเมินความคุ้มค่าอีกด้วยค่ะ
แต่ละ section ก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดหรือว่าลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่เราแนบมาพร้อมกันเนาะหรือว่าจะสแกน QR code ด้านบนนี้ได้เลยค่ะก็อย่าลืมลงทะเบียนภายในวันที่30กันยายนนี้นะคะพื้นที่เหลือจำกัดแล้วค่ะถ้าพลาดแล้วจะเสียใจมากเลยค่ะ
เราพบกับพวกเราได้ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย